นกน้อยในกรงทอง ณ ราชสำนัก ของราชินีสุทิดา บทความนี้เป็นบทความสำหรับทุกท่าน อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ณ สถานที่แห่งหนึ่ง ที่ระดับความสูงทะเลนับพันเมตร ข้างทะเลสาบขนาดย่อม และโอบล้อมด้วยเทือกเขาแอลป์ที่สูงตระหง่าน เป็นที่ตั้งของเมืองเองเกิลเบิร์กแห่งสวิตเซอร์แลนด์ เมืองนี้เป็นเมืองที่สวยจับจิตจับใจ ในฤดูหนาวซึ่งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ เมืองนี้ก็มีพายุหิมะหอบพาหิมะมาเยี่ยมเยือนอยู่ตลอดเวลา ขณะที่ในช่วงฤดูร้อน ก็มีคนเลี้ยงวัว พาเหล่าวัวโคขึ้นเดินไปบนทุ่งหญ้า บนเขาสูงเพื่อกินหญ้าหาอาหารกัน ท่ามกลางยอดเขาหิมะ บริเวณนั้นที่สะท้อนแสงแดดเป็นประกาย ประชากรถาวรที่อาศัยอยู่เมืองนี้ มีอยู่แค่ไม่กี่พันคน แต่เมืองอิงเกิลเบิร์ก หรือที่แปลว่าภูเขาแห่งนางสวรรค์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวปีนเขา และเล่นสกีที่เป็นที่นิยมมากๆ เมื่อ4 ปีก่อนขอย้อนไป เมืองนี้ได้เป็นการต้อนรับแขกสุดเซอร์ไพรส์ จากราชอาณาจักรไกลโพ้น ข้ามทวีปไปกว่า 5,000 กิโลไมล์ แขกร่วม 60 ชีวิตนี้ มีตั้งแต่คนรับใช้ แพทย์คนขับรถ พ่อครัว แม่ครัว เลขานุการ คนพาสุนัขนักดนตรี ไปจนถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พวกเขาได้ย้ายเข้ามาอาศัยที่โรงแรมหรู สูง 7 ชั้น ขนาด 60 ห้อง ซึ่งโรงแรมวอลเดก โรงแรมนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2505 บนเนินเหนือเมืองแองเกิลเบิร์ก ซึ่งพร้อมด้วยวิวมุมกว้าง ของเทือกเขาแอลป์ เมื่อมองจากระเบียงและสระว่ายน้ำ ระบบน้ำอุ่นที่หันไปทางทิศใต้ แขกเหล่านั้นยืนจ้องชั้นล่างสุด ทั้งชั้นพร้อมกับแปลงให้เป็นครัว เพื่อประกอบอาหารของพวกเขาเอง รวมถึงจองห้องประชุมอย่างถาวร เพื่อการรวมตัวพบปะสังสรรค์ระหว่างวัน สุธิดาติดใจ อดีตพนักงานต้อนรับการบินไทย จอมพลหญิงแห่งกองทัพไทย และมเหสีของกษัตริย์ องค์วชิราลงกรณ์ หรือแขกที่มายึดครองเอ็งเกิลเบิร์ก ให้เป็นบ้าน อย่างไรก็ตาม เมื่อตอนครั้งแรกที่เธอมาอยู่ที่โรงแรมวาลเดก เธอยังไม่ได้เป็นสมาชิกราชวงศ์ด้วยซ้ำ ความสัมพันธ์ของเธอกับองค์วชิราลงกรณ์ เป็นความลับต่อประชาชนชาวไทยเป็นเวลาหลายปี และราชสำนักก็ไม่เคยกล่าวถึงเธอ แต่สำหรับชาวเมืองเอ็งเกิลเบิร์ก มันชัดเจนกับพวกเขามากว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีสถานะพิเศษ โดยเพราะเธอรายล้อมไปด้วยข้าราชบริพารจำนวนมาก รวมถึงวิธีการที่คนรอบตัว หมอบคลานเข้าหา หรือถวายคำนับเป็นพิเศษเมื่อเธอปรากฏตัว พฤติการเหล่านี้เป็นที่สนใจอย่างมากในประเทศที่มีประวัติศาสตร์ ยึดถือความเท่าเทียมมาอย่างยาวนาน ประชาชนชาวสวิสนั้น ยึดถือความเสมอภาค ไม่ก้มหัวให้ใครอย่างภูมิใจและเคร่งครัด สถานะพิเศษของสุทธิดานั้นชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นมาทันที เมื่อรู้ว่าแขกที่มาเยือนเธอนั้น ยิ่งมีสถานะสูงส่งยิ่งขึ้นไปอีก วชิราลงกรณ์นั่นเอง กษัตริย์ไทยองค์นี้ชอบไปเยี่ยมเยียนเมืองพร้อมพานจำนวนมากเกินจำเป็น เข้าพักที่โรงแรมวาลเดก ด้วยจำนวนที่เกินกว่าโรงแรมจะรับได้ และชอบปั่นจักรยาน ในชุดเปิดเผยเนื้อหนังสุดๆ ซึ่งเป็นหนึ่งในรสนิยม อันเป็นที่รู้กันของเขา ข้าราชบริพารของเขาก็พาสุนัขพุดเดิ้ล เดินเล่นบนถนนเมืองเอ็งเกิลเบิร์ก รวมถึงตัวเขาเองพร้อมด้วยสุธิดา ก็ไปช้อปปิ้งเป็นบางเวลา จับจ่ายซื้อเครื่องประดับจำนวนมาก แน่นอน ว่าพฤติกรรมนี้ก็เป็นนิสัยที่ผู้คนคุ้นเคยกันดี ย้อนไปเมื่อ2 ปีก่อน ไม่มีวันก่อนวันพิธีขึ้นครองราชย์ของวชิราลงกรณ์ ก็ได้แสดงชุดแต่งงานกับสุธิดาที่กรุงเทพอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2562 ตั้งแต่นั้นมาเธอก็มีสถานะเป็นพระราชินีของประเทศไทย แต่สุดท้ายเธอก็ยังใช้เวลาส่วนใหญ่ ที่โรงแรมวาลเดกประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่ดี เรื่องราวของว่าหญิงสาวจากหาดใหญ่นั้น กลายมาเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน จากนั้นไม่นานก็ผันตัว มาเป็นราชินีได้อย่างไร รวมถึงว่าแต่สุดท้าย ทำไมเธอกลับมาติดอยู่ในกรงทอง ล้อมรอบด้วยทัศนียภาพสวยงาม แต่ช่างห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอน ว้าเหว ถูกจับตามองทุกย่างก้าว ถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวและเสื่อมเกียรติ ประวัติสุธิดาติดใจหรือนุ้ย เกิดเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2521 เธอเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางเชื้อสายจีนฮกเกี้ยนทางภาคใต้ ของประเทศไทย เรียนมัธยมที่โรงเรียนในตัวเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา จากนั้นจึงเข้ามาเรียนจนจบปริญญาตรี ด้านนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ปี 2543 หลังจากเรียนจบ ได้เป็นพนักงานบนเครื่องบินสายการบินเจแปนแอร์ไลน์ จากนั้นก็ย้ายมาอยู่การบินไทย ในปี 2546 ผู้จัดการสายการบินในตอนนั้นชื่นชอบหน้าตา และภาพลักษณ์ของเธอมาก จนถึงขนาดตั้งให้เธอเป็นพรีเซนเตอร์ ใส่ชุดเครื่องแบบและแต่งเติมเต็มแน่น โพสท่าพนมมือไหว้นำไปใช้ในงานโฆษณาสายการบิน รวมถึงนำมาทำเป็นภาพสแตนเท่าตัวจริง เอามาวางตั้งไว้หน้าห้องรับรองลูกค้า สายการบินไทยชั้นธุรกิจและชั้นหนึ่งทั่วโลก ข้อมูลอ้างอิงจากแหล่งข่าว ผู้ช่วยของวชิราลงกรณ์ซึ่งในขณะนั้นเป็นมกุฎราชกุมาร เห็นภาพในขณะนี้ระหว่างที่เดินทาง จึงแนะนำวชิราลงกรณ์ว่า อยากให้เขาได้พบกับนุ้ยแน่นอน หนึ่งในวิธีเจริญก้าวหน้า และได้รับความไว้วางใจจากกษัตริย์คนนี้ นั่นก็คือการแนะนำผู้หญิงใหม่ๆ ที่ถูกใจเขานั่นเอง ในประเทศไทยช่วงนั้น วชิราลงกรณ์ก็มีชื่อเสียงที่ไม่ดี เกี่ยวกับความบ้าผู้หญิงและความโหดร้าย วชิราลงกรณ์หย่ากับสมสวลี ลูกพี่ลูกน้องภรรยาคนแรกของเขา เมื่อปี 2521 จากนั้นก็ไปแต่งงานกับยุวธิดาผลประเสริฐหรือเบนอดีตดาราหญิง ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน 5 คน ในช่วง 10 ปีถัดมา แต่ในปี 2536 ก็ได้พบรักใหม่กับผู้หญิงคนใหม่ศรีรัตน์สุวดี อดีตหญิงบริการกลางคืนที่ธนบุรีคาเฟ่ เธอกลายเป็นคนโปรดของเขาอย่างรวดเร็ว วชิราลงกรณ์จึงขับไล่ยุวธิดา และลูกชาย4 คนออกนอกประเทศ ในปี 2539 และก็แต่งงานกับศรีรัตน์อย่างเงียบๆในปี 2544 ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน1 คน นั่นก็คือองค์ทีปังกรในปี 2548 และในทุกการแต่งงานขององค์วชิราลงกรณ์ เขาก็มีข้อความ กำหนดว่าภรรยาต้องให้เขามีเซ็กกับผู้หญิงคนอื่นมากเท่าที่เขาอยากจะมี ในอดีตช่วงศตวรรษก่อนหน้านี้ กษัตริย์ไทย สามารถตั้งฮาเร็มที่ประกอบไปด้วยพระราชินีและสนมจำนวนมากได้ วชิราลงกรณ์เชื่อว่า ท่านก็มีสิทธิ์องค์กรแบบนั้นได้เช่นกัน นอกจากนี้ ก็ยังขึ้นชื่อเรื่องเป็นนักล่าผู้หญิง สามารถสั่งให้นำตัวผู้หญิงเข้าไปหาเขาได้เสมอ ไม่ว่าผู้หญิงเหล่านั้นจะเต็มใจหรือไม่ และนั่นก็เป็นครั้งแรก ที่องค์วชิราลงกรณ์ได้พบกับสุทธิดา ในตอนนั้นถึงแม้ว่าศรีรัตน์จะดามใจเขาให้มีนางบำเรอ ได้เท่าที่เขาต้องการ แต่ณจุดนั้นเขาได้เบื่อศรีรัตน์ไปแล้วความสนใจของเขา จึงพุ่งไปที่สุทธิดาอย่างรวดเร็ว ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2550 องค์วชิราลงกรณ์ ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่แคว้นบาวาเรีย เขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่ อยู่ที่นั่นตั้งแต่นั้นมา และแน่นอนว่าเขาก็พาสุทธิดาไปด้วย มีเหตุผลหลายอย่างที่คาดการณ์ ว่าทำไมถึงได้ย้ายไปอยู่เยอรมนี ในช่วงเวลาส่วนใหญ่ องค์วชิราลงกรณ์นั้น หมดเวลาไปหลายชั่วโมงกับการบินเล่น ด้วยโบอิ้ง 737 ทริปกินเที่ยวช็อปเป็นที่เลื่องลือในบาวาเรีย และกระชอนไปทั่วโลกก่อนจะดังไกลไปถึงห้าง ข้าราชบริพาร จะต้องไปที่ห้างก่อนเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย รวมถึงความสะอาดของห้องน้ำ จากนั้นก็จะเดินทางมาถึงพร้อม โดยข้าราชบริพาร เพื่อที่จะซื้อของที่ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีความเจาะจงอะไรอย่างไรก็ตาม ก็ดูสนใจรูปปั้นกระเบื้องเป็นพิเศษ และหลายครั้ง ที่ซื้อรูปปั้นพวกนี้นับร้อยตัวพร้อมกัน และในที่สุดในปี 2557 วชิราลงกรณ์ก็ได้หย่ากับหม่อมศรีรัตน์อย่างเป็นทางการ และกักบริเวณเธอไว้ที่บ้านในราชบุรี รวมถึงสั่งจำคุกญาติของเธอจำนวนไม่น้อย ในจำนวนของคนที่ถูกจองจำนั้น รวมถึงพ่อแม่ของเธอด้วย พี่น้องของเธอทั้ง4คน รวมไปถึงพงษ์พัฒน์ ฉายาพันธ์ อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งเป็นลุงของศรีรัตน์ และเคยเป็นผู้ที่ดูแลเครือข่ายอาชญากรรม ในนามของวชิราลงกรณ์เอง อย่างไรก็ตามการสิ้นยุคของศรีรัตน์นั้น ไม่ได้ทำให้ตำแหน่งของสุทธิดามั่นคงขึ้นแต่อย่างใด เพราะว่าความป่วยไข้ของพ่อแม่ ของวชิราลงกรณ์นั้น ทำให้พวกเขาคุมวชิราลงกรณ์ไม่ได้อีกต่อไป ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนเจ้าชู้แต่ตอนนี้เขาพร้อมที่จะเริ่มสร้างฮาเร็มของตัวเอง เยี่ยงบูรพกษัตริย์แล้ว และที่แย่ไปกว่านั้น ตอนนี้เขาติดใจผู้หญิงใหม่คนหนึ่ง นิรมนอุ่นพรหมหรือก้อย อดีตพยาบาลที่กลายมาเป็นคนโปรดของเขาอย่างรวดเร็ว วชิราลงกรณ์ได้ก้าวขึ้นของราชย์เป็นรัชกาลที่10ของประเทศไทย เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2559 หลังจากการเสด็จสวรรคตของภูมิพล แต่การตัดสินใจ ของเขาเอง ก็ทำให้รัฐบาลทหารที่รับหน้าอยู่ต้องลำบาก เขาบอกว่าเขาต้องการไว้ทุกข์ให้กับพ่อของเขาเป็นเวลา3 เดือน แล้วค่อยกลับมาทำกรณียกิจต่างๆ แล้วก็บินกลับเยอรมนีทันที ด้วยความที่ตอนนี้ไม่มีใคร ที่จะคอยควบคุมได้ เขาก็เริ่มใช้ชีวิตแฟนตาซี แบบที่เขาฝันถึงมานานแล้ว วชิราลงกรณ์และข้าราชบริพาร ก็สละจากโรงแรมที่สนามบินมิวนิก ที่ซึ่งตอนนี้ถูก rebrand เป็นโรงแรมฮิลตันและย้ายไปที่โรงแรมแซเนนไบเคิลในเมืองกามิสพาทิงเคอร์เช่นในแคว้นบาวาเรียเยอรมนี ผู้หญิงในฮาเร็มของวชิราลงกรณ์แต่ละคน จะได้รับชื่อพระราชทานพิเศษ เพื่อบ่งบอกว่าเป็นผู้จงรักภักดีต่อเขา ก้อยซึ่งเป็นเสมือนสมาชิกกิตติมศักดิ์ของฮาเร็ม ก็ได้ชื่อใหม่ว่าสินีนาถวงศ์วชิรภักดิ์ และนางบำเรอคนอื่นๆในฮาเร็ม ได้รับนามสกุลสิริวชิราภักดิ์ ไม่แปลกใจนักที่สุทธิดา จะไม่พอใจเรื่องนี้ เธอไม่ได้อยากเป็นคนที่หนึ่ง ในหญิงสาวธรรมดาในฮาเร็ม ของวชิราลงกรณ์ ที่โซนแนนไบเคิล และในที่สุด สุทธิดาก็ถูกส่งให้ไปอยู่ที่อื่นแยกไปจากวชิราลงกรณ์ เธอโดนย้ายไปอยู่ที่แองเกิลเบิร์ก แล้ววชิราลงกรณ์ค่อยไปเยี่ยมหาเธอเป็นครั้งคราว สุทธิดาเริ่มถูกทิ้งให้โดดเดี่ยว ตกที่นั่งเดียวกับศรีรัตน์เมื่อก่อนหน้านี้แล้ว แหล่งข่าวภายในราชสำนัก ของสุทธิดาที่แองเกิลเบิร์กบอกว่า ชั้น7หรือชั้นบนสุดของโรงแรมไวเดก ถูกเช่าเหมาชั้นให้สุทธิดา และคนรับใช้คนสนิท รวมถึงเป็นที่ให้วชิราลงกรณ์ มาพักด้วย ขณะที่ข้าราชบริพารในตำแหน่งสูงๆ คนอื่นจะอาศัยอยู่ที่ชั้น 6 และพนักงานโรงแรมถูกสั่งห้ามไม่ให้ย่างกรายขึ้นไปที่ชั้น 7 เป็นอันขาด และจากข้อมูลยังบอกอีกว่า สุธิดานั้นใจดีกับเจ้าหน้าที่ของเธอ และเป็นมิตรกับผู้คนที่เธอพบที่แองเกิลเบิร์ก เธอมักใช้เวลาลงมาพูดคุยสังสรรค์กับเจ้าหน้าที่อยู่ที่ชั้นหนึ่ง ซึ่งถูกจองไว้ให้กลุ่มคนไทยเหล่านี้ได้พบปะกัน ตอนพระราชินีอยู่ที่แองเกิลเบิร์ก เธอจะมีคนอยู่กับเธอเพื่อประมาณ 60 คน ฉันบอกได้ว่าพระราชินีเป็นคนติดดิน และรับรู้ได้ว่าเธอชอบพูดคุยกับคนธรรมดาทั่วไป และเธอก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ของเธอต้องเจอปัญหา ซึ่งสถานการณ์ทุกอย่างก็ปกติดี ตราบใดที่เธออยู่ที่นี่ โดยไม่มีวชิราลงกรณ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่วชิราลงกรณ์มาเยือน เมื่อนั้นสถาน จะกลายเป็นความกระอักกระอ่วนไม่สบายใจ ถึงแม้แองเกิลเบิร์กนั้นจะอยู่ห่างจากกามิสพาทินเคอร์ เช่นลงมาทางตะวันตกเฉียงใต้ เพียงแค่ระยะเวลาขับรถประมาณ4 ชั่วโมงครึ่ง แต่วชิราลงกรณ์นั้นไม่เคยจะขับรถมา เขาจะขับเครื่องบิน 737 ลำโปรดของเขาจากบิวนิก ไปที่ซูริก จากนั้นซึ่งจะนั่งรถและเคลื่อนขบวนเสด็จขนาดใหญ่ ประมาณชั่วโมงครึ่ง ลงมาที่แองเกิลเบิร์ก ในตลอดปีนั้นวชิราลงกรณ์ ไม่ได้มาเองเกิลเบิร์กบ่อยครั้ง ซึ่งช่วงที่เขาไม่อยู่นั้น บรรยากาศโดยรวม ในบุคคลที่นั่นก็ดีขึ้นมาก แต่อย่างไรก็ตาม สุธิดานั้นก็ยังแทบไม่เคยมีอิสระเลย สุธิดาถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเธอจะทำอะไรหรือไปที่ไหน วชิราลงกรณ์จะรับรู้ความเคลื่อนไหวเสมอ ดังนั้นเรียกได้ว่าเธอ ถูกจำกัดชีวิตอยู่แต่ในโรงแรม เป็นนักโทษที่อยู่ในคุกแสนสวย และเมื่อใดก็ตามที่เธอเริ่มจะสนิทกับใครมากเกินไป พวกเขาเหล่านั้นก็ยิ่งเสี่ยงที่จะถูกลงโทษ เธออยู่ในตำแหน่งพิเศษ ที่ถึงแม้ว่าเธอจะรายล้อมไปด้วยผู้คนหลายสิบ และแทบไม่เคยต้องอยู่คนเดียว แต่เธอก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเหลือเกิน